เดี๋ยวเรามาเล่นตู้นี้กันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะได้ครับ เริ่มหัวร้อนแล้วครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยมาส่งนกที่เชียงรายแล้วก็เลยมาเล่นตู้นี้เลยครับทุกคนครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้แลกเหรียญมา5เหรียญนะครับทุกคนครับ ว่างบ50 บาทจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ ทริง โอเค ผมเห็นตู้นี้นะครับ มันมีโอกาสได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ พลาดแล้วครับ เราไปตู้ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เฮ้อเซ็ง ตรงนี้เลยครับเป็นโดนัลด์ดักนะครับ แต่ดูแล้วมัน มีเหลี่ยมอยู่ครับ มีเหลี่ยม เพราะฉะนั้น อีก1เหรียญครับ ไปแล้ว เอาล่ะพอนะ โดนัลด์ดักมาอยู่ด้วยกันเถอะ ให้ตายสิกันไม่ไป เฮ้ย อย่าตกนะเว้ย อย่าตกนะเว้ย ไม่ได้อะครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมเริ่มจะหัวร้อนเริ่มเป็นไฟแล้วทุกคนครับ no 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 เรามาตู้จิ๋วกันเลยนะครับทุกคนครับว่าเราเนี่ยจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ โอเค180 บาท เฮ้ย ตัวนี้มีโอกาสได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะหยอดอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญ สุดท้าย เดี๋ยวเรามาเล่นตู้นี้กันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะได้ครับ เริ่มหัวร้อนแล้วครับทุกคนครับ สรุปวันนี้งบ 50 บาทไม่ได้นะครับทุกคนครับ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย